กล่องของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูดี มันไม่ค่อยกินแบตเตอรี่เท่าไหร่ก็ใช้ได้นานพอสมควร แต่ว่าพวกนี้มันสามารถสั่งงานด้วยการสัมผัสได้นะ อันนี้คือข้าง L สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นั่นเอง เย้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 วันนี้เราอยู่กับ Meizu POP นั่นเองนะ ขออนุญาตออกเสียงแบบไทยว่า Meizu ก็แล้วกันนะออกเสียง Meizu ปุ๊บมันดูสองแง่สองงาม ดูล่อแหลมยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ความจริงมันก็ต้องออกเสียงแบบนั้นแหละนะ วันนี้เราอยู่กับหูฟังแบบ True Wireless นั่นเอง True Wireless คืออะไร คือหูฟังที่มันไม่มีสายแบบไม่มีเลย ซึ่งปกติก็เราก็จะรู้จักกันในคนแรกที่ทำเป็นผู้นำนั่นก็คือ Apple ใช่ไหม Apple ทำก่อนเลยคนแรก หลังจากนั้นก็แห่กันทำตามกันเป็นโอ้โหขบวนรถไฟเลยนะ Meizu Pop ตัวนี้เนี่ยเป็นบอร์ดคุณผู้ชม Bluetooth Earphones ก็นดุดเนี่ยก็เอาไปลองใช้มาสักพักนึงแล้วก็มากพอที่จะมาอธิบายคุณผู้ชมฟังได้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ โอเค งั้นเดี๋ยวถ้าเราอยากจะไปดูแล้วนะว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไง งั้น intro มา ปกติเนี่ยนะดุดก็ไม่ค่อยได้ใช้หูฟังแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าปัญหาของหูฟังประเภทนี้เนี่ยก็คือเสียงมันจะมีความ delay นิดๆอยู่แล้ว โดยธรรมชาติอาจจะมีนิดๆ เราก็ไม่รู้นะว่าในโลกมันมีรุ่นไหนหรือเปล่าที่ฟังแล้วมันแบบไม่ delay แต่ว่าตัวนี้มันจะ delay นิดๆเหมือนกัน รุ่นนี้ชื่อรุ่น ที ดับเบิลยู ห้าสิบ คุณผู้ชมนี่ด้านในเนี่ยจริงๆแล้วมันเนี่ยมีแค่วิธีการใช้งานมากกว่า แต่ว่าตัวนี้มันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ มามาดูตัวเครื่องตัวกล่องเขาเลยดีกว่านี่คุณผู้ชมตัวกล่องเขานั้นหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะสำหรับ Meizu Pop ของเรานั่นเอง ตัวกล่องเขาเนี่ยที่เราค่อนข้างรู้สึกชอบก็คือเวลามันปิดเนี่ยมันจะแบบเหมือนโดนดูดลงไปอะแบบปึ๊บโดนดูดแล้วมันก็อย่างเงี้ยมันดูดีกว่าอีกแบรนด์หนึ่งนะไม่พูดชื่อแล้วกันมันดูดีกว่าอีกแบรนด์หนึ่งแต่ไม่ใช่ Apple นะพูดถึงอีกแบรนด์หนึ่งนะแล้วก็ได้จับหูฟังแบบนี้มาหลายอันเหมือนกันรู้สึกว่ากล่องของตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าทุกๆตัวที่ผ่านมาพอสมควรเลย ตัวกล่องเขาเนี่ยไม่ได้เป็นกล่องเปล่าๆนะแต่มันสามารถที่จะนำไปชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวของหูฟังของเราได้อีกด้วย ด้านล่างของเรานี่เป็นสายซึ่งเขาไม่มีแถมมาให้ในนี้นะไม่มีต้องไปหามาเอง แล้วก็ด้านหลังคุณผู้ชมเป็นปุ่มกดปุ๊บเพื่อเช็คว่าเรามีแบตเตอรี่เหลือตรงนี้เท่าไหร่นั่นเองมันไม่ค่อยกินแบตเตอรี่เท่าไหร่ก็ใช้ได้นานพอสมควรอ่ะมาดูหน้าตากันบ้าง หน้าตาของมันเป็นแบบนี้นั่นเองนี่ Meizu Pop นะคุณผู้ชมตัวนี้รูปร่างของมันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะมีการกำกับชัดเจนว่าฝั่งขวาอันนี้ฝั่งซ้าย วิธีการต่อเนี่ยง่ายมาก แค่คุณหยิบมันออกมานะ มันก็จะขึ้นพร้อมรอที่จะ connect เลย หลังจากที่มัน connect เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถใช้งานได้ทันที วันนี้เราเอาตัวของ iPhone นะมาเป็นตัวทดสอบให้นะเนี่ยคุณผู้ชมมันชื่อว่า Meizu ที ดับเบิลยู ห้าสิบ นั่นเองมันก็จะขึ้นมา connected เรียบร้อยพอมันขึ้น connected เรียบร้อยปุ๊บคุณก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่การใช้งานทั่วไป สมมุติว่านะดุดใส่เข้าไปแล้วละกันในหูเนี่ยน้ำหนักของการใส่เนี่ยค่อนข้างจะเบานะไม่หนักแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหรือว่าเกะกะตามคอนเซปต์ของ True Wireless ของเขาอยู่แล้วนะ ก็คือไม่มีสายเลย คราวนี้มันไม่ได้เป็นแค่หูฟังธรรมดา มาดูกัน อันนี้เป็นช่องใหม่ของนดุดนะฝากกดติดตามด้วยชื่อช่องว่านดุดนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะลองเล่นดูก่อน ตอนนี้เราเล่นแล้วเนี่ย เสียงตอนนี้ออกจากทางนี้แล้ว แต่ว่าพวกนี้มันสามารถสั่งงานด้วยการสัมผัสได้นะ อันนี้คือข้าง L อ่ะคุณผู้ชมสมมุติว่าเราเนี่ยเล่น YouTube อยู่ใช่ไหมเราอยากจะลดเสียง คุณก็แค่เอานิ้วคุณเนี่ยแตะตัวเนี้ยค้างเอาไว้ ค้างไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมสักพักหนึ่งก็จะมีตัวลดเสียงโผล่ขึ้นมา อืม ถ้าคุณอยากจะเพิ่มเสียงพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณก็แตะข้างขวาได้เลยนะ แตะค้างไว้เหมือนกัน ก็จะเพิ่มเสียงเห็นไหม ง่ายไหม ง่าย อืม คราวนี้มีอีกว่ามันสามารถทำอะไรได้อีก มาดูกัน โอเค แตะสามครั้งคุณผู้ชมจะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมา หรือว่าเรียก Google Assistant ขึ้นมาก็ได้นะ การแตะสามครั้งเนี่ย ดูนะ สมมุติเราอยู่งี้ใช่ไหม สมมุติเราเล่นอยู่ แล้วคุณจะเรียก Siri ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว Siri มา อ้าวไม่ติด อ่ะ มาแล้วเห็นไหมอืม ประมาณเนี้ย ง่ายไหม คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของเนื้อเสียงบ้าง เนื้อเสียงของตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบกันกับการใช้หูฟังประเภทที่มีสายหรือว่าเป็นหูฟังแบบจริงจังเนี่ย บอกให้เลยว่าเสียงเนี่ยธรรมดามาก ไม่ได้มีอะไรที่มันดูแล้วพิเศษนะ หรือว่าดูแล้วมันเจ๋งหรือว่าแน่นหรืออะไรเลย ถามว่าเสียงแย่ไหม ไม่ได้แย่ แต่ถามว่าดีไหม ก็พูดได้เลยว่าไม่ได้ดีอะไรนะ แต่ราคามันถูกไง รุ่นนี้ราคามันแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเอง บางที่ก็ขาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บางที่ก็ขาย สองพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ราคามันจะอยู่ประมาณนี้ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย จนถึงไม่เกิน สามพัน บาทนะสำหรับ Meizu Pop ตัวนี้นะ เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะลองเริ่มใช้อะไรใหม่ๆละกัน ตัวนี้น่าจะราคาถูกที่สุดในตลาดเลยหรือเปล่า ถ้าเทียบกับพวก inter brand นดุดก็ไม่แน่ใจนะ ปกติไม่ค่อยถนัดพวกนี้เท่าไหร่ อย่างหัวเว่ยนี่แกก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ Apple นี่แกก็แพงกว่านี้สำหรับ Meizu Pop ตัวนี้เนี่ยมันมันไม่เกิน สามพัน น่ะ ราคาค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่ต้องการหูฟังแบบ True Wireless นะ ก็เอามาลองดูได้นะจ๊ะ อ่ะยังไงใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะ แค่คุณใส่ลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณดูใน feedback ทางด้านของ Lazada หรือว่าของคนที่ใช้งานก็จะเหมือนกันเลย คือราคาถูกไม่แพง แต่ว่าเสียงก็จะอยู่ธรรมดาเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่อยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับหูฟังไร้สายนี่คือ Meizu Pop นั่นเองนะ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยคุณผู้ชมหน้าต่างปุ่มติดตามเป็นแบบนี้กดเข้าไปนะ พร้อมกับกดกระดิ่งด้วยคลิปใหม่ๆมาจะได้ดูก่อนใคร แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย